คุณควรรู้ว่าของประทานของคุณคืออะไร คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สิบห้า ตุลาคม พระเจ้าทรงมอบของประทานเพื่อทำให้คุณเจริญรุ่งเรือง สุภาษิตบทที่ สิบเจ็ด ข้อ แปด สินบนเหมือนแก้ววิเศษในสายตาของผู้ให้ เขาจะหันไปทางไหนก็เจริญรุ่งเรืองทางนั้น
เมื่อเราเห็นบางอย่างมีราขึ้น ปกติเราก็โยนทิ้งไป แต่เมื่ออเล็กซานเดอร์เฟลมิงเห็นจานโบราณของเขาขึ้นรา และเขาค้นพบยาเพนิซิลลิน เห็นไหมว่าเขาได้รับของประทานที่ทำให้เขาเจริญรุ่งเรือง โยเซฟ ทาสชาวฮิบรูในอียิปต์ ท่านไม่มีสิ่งใดเลยนอกจากของประทานในการแปลความฝัน ของประทานนี้เปลี่ยนชีวิตท่านอย่างไร มันสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ท่านได้ พระคัมภีร์บันทึกว่าท่านสามารถแปลความฝันของฟาโรห์และกลายเป็นคนที่ทรงอิทธิพลสูงสุดในแผ่นดินอียิปต์รองจากฟาโรห์ดังที่บันทึกไว้ในปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด บางคนอาจจะเกิดคำถามว่าแล้วฉันไม่มีของประทานอะไรเลยจะทำอย่างไร พี่น้องที่รักอย่าให้เราสักคนบอกว่าคุณเป็นคนไม่มีของประทานเพราะพระเจ้าทรงมอบของประทานให้เราแล้วแต่ละคนซึ่งสามารถเปิดประตูแห่งโอกาสและนำมาซึ่งพระพร คุณอาจเพียงแค่ไม่ได้ตระหนักว่าคุณได้รับของประทานในชีวิตแล้ว หรือที่คุณยังไม่เคยได้รับประโยชน์อะไรจากมันเลยจนถึงทุกวันนี้ อาจเป็นเพราะว่าคุณไม่รู้จะใช้มันอย่างไร คุณควรรู้ว่าของประทานของคุณคืออะไร และขอสติปัญญาจากพระเจ้าในการฝึกฝนพัฒนาจนตะลันและของประทาน กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพ ที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณหยิบขึ้นมาใช้ คุณก็ประสบความสำเร็จ มีตัวอย่างที่พี่น้องในคริสตจักรท่านหนึ่ง ซึ่งมีความสามารถอย่างยิ่งในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ที่ผ่านๆมา เขาขาดความมั่นใจและความกล้าหาญในการลาออกจากงานตำรวจที่มั่นคง และก้าวออกมาทำงานของตัวเอง แต่เมื่อเขาเริ่มต้นที่จะแสวงหาพระปัญญาจากพระเจ้า พระเจ้าทรงประทานความกล้าหาญในการลาออกจากงาน และกลับไปเรียนด้านศิลปะต่อ ช่วงที่เขาเรียนอยู่นั้น เขาประสบความสำเร็จอย่างมาก กลายเป็นหนึ่งในนักศึกษาที่มีผลการเรียนที่ดีที่สุด และเหล่าอาจารย์ก็ประทับใจในพรสวรรค์ที่สร้างสรรค์ของเขามาก จนถึงขนาดเสนอตำแหน่งให้เขาเป็นผู้สอนที่โรงเรียนนั้นเลยตั้งแต่เขายังเรียนไม่จบ หยุดก่อน อย่าเพิ่งไปลาออกจากงานหลังจากเห็นประสบการณ์ของคนอื่น สิ่งที่คุณควรทำก็คือ ขอสติปัญญาจากพระเจ้าเกี่ยวกับของประทานของคุณ เพราะเมื่อพระปัญญาของพระเจ้าเสริมกับของประทาน ของประทานนั้นจะกลายเป็นแก้ววิเศษในสายตาของผู้คน และเมื่อพระปัญญาของพระเจ้าเสริมกับของประทาน ของประทานนั้นจะกลายเป็นแก้ววิเศษในสายตาของผู้ให้ เขาจะหันไปทางไหนก็เจริญรุ่งเรืองทางนั้น
ขอพระปัญญาจากพระเจ้าเพื่อจะเสริมสร้างตะลันของประทานของคุณ และนำความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองมาให้ทุกครั้งที่ใช้
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงประทานสติปัญญาให้ลูก เพื่อให้ลูกรู้วิธีการใช้ของประทานที่พระองค์ทรงมอบให้อย่างถูกต้อง เพื่อลูกจะประสบความสำเร็จในชีวิตในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน